สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ช่อง บ่อดาวคือเก่าพี่น้อง เมื่อไปก็มา เวียกสอนงานนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้อง เฮ็ดเวียกร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันพี่น้อง พวกกะลาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย สองหมู่บ้านพี่น้องบ้านน้ำแตกกับบ้านน้ำ บ้านนาซินูนะพี่น้องช่วยกันพี่น้อง ช่วยมาน้ำมือนะพี่น้อง ช่วยไม้น้ำมือจ้า
เอามาอีกนะแต่จะกว่าน้ำนะหุ่นมันอืดกัน ต้นผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง
เสียงพี่น้องเสียเป็นหยังไอ้เตะกระดอกกระเดี่ยแท้
ว่าจะบอกกล้องนั่นแล้วกล้องนี่มันยังมาใส่อีกเลย
เสียเป็นหยังไอ้เตะพี่น้อง เสียเป็นหยังไอ้เตะ คนหลายหลายพี่น้อง หลายพี่น้องหลาย ซอยกันพี่น้อง ซอยกันนะน้ำมันมือพี่น้อง ซอยกันพี่น้อง ซอยน้ำมันมือจ้า เป็นขาตะกร้องบ่อดาวพี่น้อง บ่อดาวเป็นขาตะกร้องบ่อบ่อดาวพี่น้อง อ่า อืม ซอยกันพี่น้อง เออคนละลุมกระลุมพี่น้องเออ ซอยกันเมื่อยบ้าง เจ๊หนวดพี่น้อง ซอยกัน ซอยกันพี่น้อง อืม ซอยกันพี่น้อง ซอยกันพี่น้องเอ้ย คนหลายพี่น้องเอ้ย
คนเรานะจอย คนเราทั้งหลัง
อ้าวซอยกันนะไม้มือพี่น้อง ถ้ามันเป็นหนาพวยพี่น้องเขาเทนะพี่น้อง ซอยกันพี่น้อง ซอยกันนะพี่น้องเนาะมีมีหยังก็ซอยกันนะพี่น้อง ไม้มือพี่น้อง ซอยกัน ไม้มือ คนก็หลายตัวอยู่พี่น้อง คนหลายตัวเนาะ ของเครื่องผสมพี่น้อง ผสมปูน มื้อนี้สับสีแดดพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สับสีแดดมื้อนี้ ขึ้นมาได้พี่น้อง ซอยกันพี่น้อง ซอยกันนะไม้นะมือ ซอยกันพี่น้อง ว่าใจ ว่าใจเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเพิ่น ชอบปิ่นพี่น้อง ชอบปิ่นเพิ่นก็มาเนาะ ชอบปิ่นเพิ่นก็มาซอยพี่น้อง เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องเอ้ยอยู่ครัวบ้านแตะคือเก่า อยู่ครัวพี่น้อง อยู่หัวคือเก่าพี่น้อง ฮอนะเหือแตกเหือแตน ว่าใจเพิ่นก็มาซอยพี่น้องว่าใจ ซอยกันพี่น้อง ผู้ตักกับตักซอยกันพี่น้อง มาละมือ ว่าใจพี่น้อง ซอยกันพี่น้อง
เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่า ค่าค่าซ่อมหมู่บ้านนำมาซอยเนาะ บ่แล้วต้อง บ่แล้วก็ต้องเอาให้แล้วพี่น้อง ซ่อมหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยซ่อมหมู่บ้านนำมาซอยกัน ซอยไม้น้ำมือพี่น้อง
คนมันหลายเด้
คนหลายเนาะ พอ
ผสมจักเทื่อ
ฮะ
เขาน่ะผสมจักเทื่อ
พาใช้ บ่บ่ได้มา เฮาหากับบ่ได้มาพี่น้องพี่น้องครับแต่ว่าเฮาเวียกหลายนะพี่น้อง ซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยน้ำมันน้ำมือนะพี่น้อง อยากใจ เจ้าของช่องพี่น้อง เจ้าของช่องพี่น้อง เพื่อภาษา ซอยกันพี่น้องน้ำมันน้ำมือเนาะ ซอยกัน อือครัวหากันพี่น้อง ซอยกัน มื้อซ้ำสิแดดพี่น้อย ซ้ำสิแดดแห้งมื้อนี้ ซอยกันพี่น้อง ซอยน้ำมันน้ำมือพี่น้องเนาะ ซอยกัน มักหินบ่พอพี่น้อง สาวที่กันมา ซอยไม้น้ำมือพี่น้อง ซอยกันเนาะ ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วแหละพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็ส้มใหม่พี่น้อง ส้มกองใหม่พี่น้อง มันยังบ่แล้วเด้ อากาศเริ่มเป็นร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มเป็นร้อนแล้ว ซอยกันพี่น้อง ซอยกันน้ำมันน้ำมือพี่น้องเอ้ย ช่วยกันพี่น้อง บ่าวดาว <laughs> เป็นฮอดบักแก่เสียออกนะ บ่ใจพี่น้องพวกซะซุยเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยพี่น้อง หลายคนอยู่พี่น้อง เด็กน้อยก็หลายอยู่พี่น้องพู้น ยั่วๆนิดหน่อยนะ ลงหัวซะเด้อ ลงหัวซะเด้อ ซอยกันพี่น้องทางนั้นก็ซอยกันเนาะ หักแรกกองหนึ่งพี่น้องมาสองกองเนาะ
จะได้ที่ไหนไปเออ
สิบไปได้
กองเฮาเบิดไปเลยพี่น้องเอ้ย กองแรกเบิดเลยยังเหลืออยู่สองกองเพิ่นผสมเทื่อละยี่สิบสอบพี่น้องหรือว่า เทื่อละโตนเทื่อละตันเลย สิเต็มนี่นี่ก็ประมาณ สี่สิบกระสอบปูนพี่น้องเอ้ย สี่สิบกระสอบซีมังหรือว่าตีใส่ก็เป็นสองโตน อยู่ข้างนั้นก็เบิดสองโตนสองตัน การนี้ก็ชาวบ้านสองบ้านพี่น้องบ้านน้องสโนกับบ้าน น้องแต้เฮานี่แหละเพราะว่าครัวนี่ครัวมิตรภาพ ขวมไป บ้านน้องสโน หลายคนว่านี่นะ อันนี้บ่แม่นงบทางใดพี่น้องงบชาวบ้านเองเก็บกันเอง เพราะว่าเพิ่นก็สิไล่ใส่เฮือนละ สามพันเจ็ดร้อย พี่น้องรวมทั้งเฮ็ดทางใหม่เลย รวมทั้งเฮ็ดทางใหม่ก็สิประมาณอยู่ เบิดหลายแสนเติบพี่น้อง ความหนาความบางก็สิส่ำเสาตัวเทเทแล้ว ครึ่งอยู่บ่ นี่แหละพี่น้อง เบิดหลายเติบอยู่เพื่อสิ เต็มนี่ก็ได้ ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งมื้อฮะรวมกันหลายๆคนนี่พี่น้อง รวมกันหลายๆแฮง และเป็นแฮงชาวบ้านเอง และก็มีผู้ศรัทธาหลายทั้งหลายประ หลายๆประเทศบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่ง คนลาวเราเองที่ไปอยู่ต่างประเทศมันก็ ช่วยมาทั้งหลายๆทางพี่น้องเอ้ย ทั้งหลายๆช่อง YouTube หลายๆช่อง ที่เพิ่นช่วยมา จ้ะแล้วก็ หลายๆบ้านที่เพิ่นมี ศรัทธาช่วยปูนก็ เพื่อสิสำเร็จก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้อง เบิดไปพี่น้องกองหนึ่ง จนลอย โอ้เจ้า พอเลยพี่น้องอาเผื่อเลยมื้อนี้ ฮ้อนแฮงอะลี โพดโพ แซวๆอยู่เนาะ ออกพี่น้องออกออกกำลังหลายมื้อนี้ เบิดเหือหลายเติบอยู่ <laughs> เบิดกำลังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ยู่อันซ้ายแต่ฝั่งพุ่นมาพี่พี่น้องสาวจ่อยซิ่งเลยบ่ ขึ้นโน่นพี่น้องเอ้ย อยู่ความหวยแต่ฝั่งหวยไปเลย